สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแจงนะคะ เราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์กันแล้วค่ะวันนี้ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับประโยคคำถามนะคะสำหรับน้องๆอนุบาลปีที่สามนะคะ โดยคุณครูจีราพรสินจันทึกนะคะ หรือคุณครูแจงนะคะ เราก็จะมาเรียนวันนี้เราจะนำไปใช้ในการสนทนาในการถามว่าเราชอบอะไรบ้างชอบไหมชอบทานอะไร เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆว่าเราชอบทานอะไรกันบ้างไปเลยค่ะ ค่ะคำถามนะคะ Do you like Do you like คุณชอบไหม คุณชอบไหมเอ๊ะเด็กๆชอบทานอะไรคะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เราอยากทานไปเลยค่ะ let's go ค่ะคำแรกนะคะ Do you like hamburger? Do you like hamburger? คุณชอบแฮมเบอร์เกอร์ไหมอ่าเด็กๆ นี่คือคำถามนะคะว่าเด็กๆชอบทานแฮมเบอร์เกอร์ไหมค่ะวันนี้ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ Do you like ice cream? Do you like ice cream? คุณชอบไอศครีมไหม คุณชอบไอศครีมไหม Do you like fried chicken? Do you like fried chicken? คุณชอบไก่ทอดไหม Do you like pizza? Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าไหม Do you like cheese? Do you like cheese? คุณชอบฝรั่งทอดกรอบไหม คุณชอบมันฝรั่งทอดกรอบไหม Do you like cake? Do you like cake? คุณชอบขนมเค้กไหม Do you like popcorn? Do you like popcorn? คุณชอบข้าวโพดคั่วไหม Do you like French fry? Do you like French fry? คุณชอบมันฝรั่งทอดไหม Do you like noodle? Do you like noodle? คุณชอบก๋วยเตี๋ยวไหม Do you like spaghetti? Do you like spaghetti? คุณชอบสปาเกตตี้ไหม Do you like roast chicken? Do you like roast chicken? คุณชอบไก่อบไหม Do you like sandwich? Do you like sandwich? คุณชอบขนมปังแซนด์วิชไหม Do you like omelette? Do you like omelette? คุณชอบไข่เจียวไหม Do you like salad? Do you like salad? คุณชอบสลัดไหม Do you like cookie? Do you like cookie? คุณชอบขนมคุกกี้ไหม คุณชอบขนมคุกกี้ไหม Do you like steak? Do you like steak? คุณชอบสเต็กไหม Do you like fried fish? Do you like fried fish? คุณชอบปลาทอดไหม เมื่อเด็กๆได้เจอคำถามแล้วว่าชอบทานอะไรใช่ไหมคะ แล้วคำตอบที่เราจะต้องตอบนะคะ เราต้องตอบไปว่า yes I do. Yes I do. ใช่ ฉันชอบ อ่า ดูนะคะ ชอบหนูชูนิ้วโป้งเลยค่ะ Yes I do. ใช่ ฉันชอบ แต่ถ้าไม่ชอบล่ะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็จะบอกว่า no no I don't. No I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบ ไม่ ฉันไม่ชอบ ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เป็นคำถามว่าเด็กๆชอบทานอะไร แล้วถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกว่า no I don't. แต่ถ้าเราชอบเราก็จะบอกว่า yes I do นะคะเด็กๆ เราลองฝึกนะคะ ทบทวนจากบทเรียนที่ครูแจงได้พาเด็กๆได้เรียนนะคะ แล้วก็ฝึกพูดเพื่อจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มาพูดกับเพื่อนๆในห้องดูนะคะว่าเด็กๆสามารถพูดได้ไหมว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ วันนี้นะคะครูแจงก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนแล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะ ใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ป้องกันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ครูแจงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ